สาย healthy ที่มีเวลาน้อยนิด มา freeze ข้าวสูตรนี้ไว้ทานกันนะคะ ซาวข้าวแล้วล้างควีนัวให้สะอาด หุงข้าวกล้องกับควีนัวนะคะ ตามด้วยควีนัวค่ะ แล้วก็น้ำตามลงไปเลย คนให้เข้ากันซะหน่อยนะคะ ล้างความเค็มออกจากถั่วกระป๋อง ใส่ถั่วในพิมพ์ซิลิโคนตามด้วยข้าวที่หุงไว้ เอาไปแช่ช่อง freeze พอเซ็ตตัวจะได้ก้อนข้าวแบบนี้ไว้อุ่นทานยาวๆเลยค่ะ มี trick ในการอุ่นข้าวในไมโครเวฟมาฝากค่ะ พอข้าวคลายความเย็นแล้ว วางก้อนน้ำแข็งไว้แบบนี้แล้วเอาไปเวฟจนร้อน เอาก้อนน้ำแข็งออก เราก็จะได้ข้าวที่นุ่มอร่อยเหมือนเดิมเลยล่ะค่ะ สูตรนี้นะคะ เราจะกินแป้งน้อยลง แต่ได้โปรตีนและไฟเบอร์ จากควีนัวและถั่วเปลือกอ่อนเพิ่มขึ้นค่ะ แล้วอีกอย่างนะคะ การวางข้าวทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องเกิน สอง ชั่วโมง น้องแบคทีเรียเขาก็จะเจริญเติบโต เรารีบเอาไป freeze ไว้แบบนี้ดีกว่าค่ะ